ตรงนี้นะครับผมก็เป็นเหรียญที่เราได้รับมาเมื่อกี้จากการถอนเงินนะครับกดถอนปุ๊บเงินก็เข้าที่กระเป๋ามาเลยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้าเก้าเจ็ดหกเก้า BNB นะครับผมก็ได้รับเรียบร้อยนะครับจ่ายเงินจริงแน่นอนแล้วก็ถอนเงินเข้าทันทีนะครับได้จริงแน่นอนในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับช่องทางการทำเงินคริปโตฟรีนะครับโดยที่ไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวเนี่ยก็สามารถทำเงินคริปโตได้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายเหรียญคริปโตฟรีนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่มีช่องทางอื่นๆนะครับที่สามารถทำเงินคริปโตได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้หรือว่าจะส่งเข้ามาที่ inbox fanpage ได้นะครับสิ่งแรกที่เราในการทำเงินคริปโตนะครับเราจะต้องมีกระเป๋าในการรับเหรียญคริปโตกันก่อนนะครับใครที่ยังไม่มีกระเป๋าเนี่ยแนะนำให้ไปสมัครก่อนเลยนะครับกระเป๋านี้มีชื่อว่า FaucetPay นะครับเป็นอีกหนึ่งกระเป๋าที่สมัครง่ายยืนยันตัวตนในอีเมลก็ใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องไปยืนยันสแกนใบหน้าหรือว่ากรอกข้อมูลส่วนตัวอะไรเยอะแยะนะครับผมเพราะว่ามันเป็นกระเป๋าเอาไว้ใช้ในการเก็บเหรียญคริปโตเท่านั้นนะครับสำหรับวิธีการสมัครกระเป๋านะครับผมได้ทำคลิปลงไปใน YouTube แล้วนะครับหรือว่าจะกดดูด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะผมก็จะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอแบบนี้เลยนะครับวิธีการสมัครกระเป๋า FaucetPay นะครับวิธีการโอนเงินจาก FaucetPay เนี่ยเข้าธนาคารทำแบบไหนนะครับก็เข้ามาดูกันได้นะแล้วก็วิธีการสมัครของเว็บไซต์ด้วยนั่นเองนะครับโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นเหรียญคริปโตที่ผมมีอยู่ในกระเป๋านะครับซึ่งราคาเหรียญคริปโตเนี่ยมีขึ้นมีลงตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่เป็นสายคริปโตน่าจะทราบอยู่แล้วนะอันนี้ผมก็เก็บฟรีมาเรื่อยๆนะครับไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าผมทำฟรีเน้นทำฟรีนะครับไม่ได้เน้นลงทุนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวเว็บกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับเว็บไซต์ที่ผมจะมาอัปเดตให้วันนี้นะครับผมมีชื่อว่า coinpayz นะครับสำหรับเว็บนี้เคยรีวิวไปก็นานแล้วนะครับหลายเดือนแล้วแต่ไม่ได้อัปเดตล่าสุดให้นะครับว่าทางเว็บเนี่ยยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมสำหรับใครที่อยากจะลองสมัครใช้งานนะครับก็ลิงก์สมัครนะครับจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดเนาะวิธีการสมัครก็จะอยู่ด้านล่างคลิปนะครับก็ลองเข้าไปดูกันก่อนได้นะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตตัวเว็บกันนะครับว่ายังจ่ายแล้วก็ยังทำเงินได้ปกติหรือเปล่านะครับสำหรับคนที่ยังเล่นอยู่ก็สามารถคอมเมนต์อัปเดตข่าวได้นะครับโอเคนะครับผมในส่วนของเมนูแรกนะครับแผงผู้ใช้หรือว่าแผงควบคุมนะครับกดเข้ามาอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าแรกของเว็บนะครับก็ตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของโบนัสประจำวันนะครับแล้วก็ faucet นะครับแล้วก็การทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามต่างๆเข้าไปทำกันได้นะในมือถือก็ทำได้นะครับ iOS Android นะครับทำได้หมดเลยนะครับเพราะว่าทำผ่านเว็บไซต์หรือว่า Google นั่นเองนะครับแนะนำให้ใช้ Google Chrome นะครับเพราะว่ามันแปลภาษาไทยได้นะครับโบนัสประจำวันนะครับอ่ะกดรับก่อนเลยนะครับกดพร้อมไปนะแล้วก็กดรูปภาพกับหัวนะครับอ่ากดเรียกร้องเลยโอเคนะครับรอเวลาอีกสิบหกนะครับสิบหกชั่วโมงนะถึงจะทำการกดต่อได้นะครับเรียบร้อยแล้วในส่วนของการกดรับโบนัสประจำวันนะครับต่อไปนะครับเมนูที่สองนะครับคำว่าบัญชีนะครับตรงนี้จะเป็นประวัติโดยย่อของเราเนาะอันนี้ขอข้ามเลยนะครับเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับแล้วก็เงินฝากนะครับผมไม่แนะนำให้ฝากเงินนะแนะนำให้เราทำฟรีต่อไปเมนูที่ สาม แล้วกันเนาะในส่วนของการถอนเงินนะครับ withdraw ที่เป็นรูปมือถือเหรียญดอลลาร์นะครับสำหรับการถอนเงินนะครับ กดเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้จะมีการเลือกกระเป๋าในการรับเงินนะครับสำหรับกระเป๋านะครับเขาจำกัดกระเป๋าแค่ ห้า กระเป๋าเท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถเป็น Bitkub Satang Pro หรือว่า Zipmex Bitazza ได้ในการรับนะครับ เพราะว่าจะเป็น FaucetPay Payeer Binance แล้วก็ Coinbase กระเป๋าเงินตรงนะครับอ่ะผมเลือกเป็น FaucetPay เนาะแล้วเราก็เลือกเหรียญที่เราต้องการถอนได้เลยนะครับ ตามกระเป๋าที่มันมีอยู่นะครับ เราชอบเหรียญอะไรเราก็เลือกเหรียญนั้นนะครับ Bitcoin เราก็เลือก Bitcoin นะครับ ขั้นต่ำในการถอนเหรียญนะครับ ต้องมีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งพัน คะแนนนะครับ ตอนนี้ผมมี เจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด คะแนนนะครับ ตรงนี้นะครับผมจะได้รับ Bitcoin อยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ซาโตชินะครับ อยากรู้ว่าเป็นเงินกี่บาทแล้วก็คัดลอกไปนะ ไปที่ Google เลย พอเราเข้ามาที่ Google นะครับ ก็ให้เราเขียนคำว่าแปลงค่า บี ที ซี นะครับ หรือว่าแปลงค่า Bitcoin ก็ได้นะครับ ราคา Bitcoin วันนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบสาม บาทไทยนะครับ การคำนวณหรือว่าการแปลงค่าเงินนะครับ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นเหรียญคริปโตเนาะ เราวางยอดลงไปนะครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็นเงินบาทที่เราจะได้รับจากการถอนเงินนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหกสี่ สตางค์นะครับ วิธีการคำนวณประมาณนี้ ถ้าเราไม่ชอบ Bitcoin แล้วอยากรับเหรียญอื่นล่ะก็เลือกได้นะครับ Litecoin ก็ได้นะ FaucetPay นี้เก็บเหรียญ Litecoin ได้นะครับ Dogecoin หรือว่าจะเป็น BNB Binance นะครับนี่ BNB นะครับก็เลือกได้นะครับ ต่อไปที่อยู่การถอนเงินนะครับ ตรงนี้มันเขียนว่าที่อยู่อีเมล Wallet หรือ FaucetPay นะครับ ก็ให้เราใส่อีเมลของ FaucetPay ลงไปนะครับ แต่ถ้าเป็นกระเป๋าอื่นล่ะ อย่างเช่นอ่า คออ่า Payeer นะครับ Payeer Payeer เนี่ยก็ให้เราใส่ พินนะครับ ตัวเลขนะครับ หมายเลขบัญชีลงไปเนาะ แล้วก็ บี เอส ซี นะครับ Binance นะครับผมก็ที่อยู่ Binance Smart Chain นะครับ บี พี ยี่สิบ เนาะ น่าจะเป็นในส่วนของ MetaMask หรือเปล่านะครับ ที่จะเป็นในส่วนของ Binance Smart Chain นะครับ ก็เอามาใส่นะครับผม ต่อไปนะครับก็เป็น Coinbase นะ Coinbase ให้เราใส่อีเมลนะครับ แล้วก็ถอนเงินตรงนะครับ ก็เอาลิงก์กระเป๋ามาใส่นะครับผม ผมจะเลือกเป็น FaucetPay เพราะว่าง่ายที่สุดแล้วกรอกแค่อีเมลนะครับเหรียญที่ผมถอนจะเป็น BNB นะ ผมก็กรอกอีเมลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดถอนเลย ตัวนี้ก็กดยืนยันการถอนเงินนะครับทำได้ดีมากนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้คือถอนแล้วเงินเข้าเลยนะ กดตกลงนะครับ ไปดูที่กระเป๋านะครับ ตอนนี้ผมมีเหรียญ BNB อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่ห้า นะครับ ลอง refresh ดู ตรงนี้นะครับผมก็เป็นเหรียญที่เราได้รับมาเมื่อกี้จากการถอนเงินนะครับ กดถอนปุ๊บเงินก็เข้าที่กระเป๋ามาเลยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้าเก้าเจ็ดหกเก้า BNB นะครับผมก็ได้รับเรียบร้อยนะครับ จ่ายเงินจริงแน่นอน แล้วก็ถอนเงินเข้าทันทีนะครับ ได้จริงแน่นอนในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับ โอเคนะครับ การถอนเงินก็ยังจ่ายปกติเนาะสำหรับเว็บนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการเก็บเงินหรือว่าหาหาเงินกันนะว่าต้องทำแบบไหนนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยเล่นครั้งแรกไม่เข้าใจนะครับผมอ่ะเรามาดูที่หัวข้อการหารายได้นะ เมนูแรกนะครับเป็นการแข่งขันนะครับ การแข่งขันคืออะไร แข่งขันผู้อ้างอิง คือการแนะนำเพื่อนเนาะ ถ้าเราไปแนะนำเพื่อนเนี่ยก็จะมีการจัดอันดับแล้วก็ให้รางวัลเรานะครับ แข่งขันโดยการทำแบบสอบถามนะครับ ก็คือ offer ต่างๆนะครับ แข่งขันโดยการแก้ short link นะครับผมประมาณนี้ อ่า เคลม faucet นะครับ ใครติดอันดับก็ได้รับคะแนนไปเนาะ กิจกรรมนะครับ ก็มีเยอะนะ ลองทำดู โบนัสประจำวันนี้เรารับไปแล้วนะครับ นี้เรารับไปแล้วนะ ต่อไป Faucet นะครับคือรูปก๊อกน้ำนะครับมันจะเขียนคำว่า Faucet นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นการกดเคลมคะแนน Faucet นะห้าสิบคะแนนต่อหนึ่งครั้งในการกดนะครับสถานะขึ้นคำว่าพร้อมละนะครับบวกค่าประสบการณ์หนึ่งคะแนนนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะตรงนี้จะมีคำว่ารับรางวัลของคุณเนาะกดรับเลยจากนั้นรอโฆษณาเด้งก่อนนะครับแล้วเราก็ปิดโฆษณาไปก่อนนะครับรอเวลาห้าวิเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ากดปุ๊บเนี่ยมันจะมีโฆษณาเด้งแล้วเราก็ต้องกดใหม่นะกดใหม่ปุ๊บเนี่ยเขาให้เราแก้ captcha นะครับเรียงข้อความให้ถูกต้องนะครับมีสิบมีหนึ่งมีสองนะครับสิบ หนึ่ง สองแล้วก็เลือกรูปภาพที่มันกลับหัวลงด้านล่างนะครับกดเรียกร้องเลยเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ทำได้ดีมากนะครับจากนั้นรอเวลาอีกห้านาทีถึงจะกดในครั้งถัดไปได้นะครับต่อไปเมนู Offer นะครับ Offer คือเว็บไซต์แบบสอบถามออนไลน์ต่างๆนะครับที่หลายๆคนเนี่ยเคยทำกันอยู่แล้วนะสำหรับเว็บไซต์แบบสอบถามนะครับมีหลายเว็บมากนะครับก็กดดูนะครับแล้วลองเข้าไปทำดูได้นะค่อนข้างเยอะนะทุกคนนี่ครับคะแนนนะครับผมโอ้โห หกหมื่น สี่หมื่น สามหมื่น นะครับก็ลองทำดูนะการทำแบบสอบถามเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะนะทุกคนลองทำดูเลยนะครับต่อไปนะครับในส่วนของ พี ที ซี นะครับที่เป็นรูปเมาส์นะครับตรงนี้จะเป็นการกดคลิกเว็บไซต์โฆษณานะครับมีทั้งหมดนะครับสิบโฆษณาสองร้อยหกสิบคะแนนบวกค่าประสบการณ์อีกสิบคะแนนนะครับวิธีการทำนะทุกคนก็ให้เรากดดูนะครับในกรอบสีฟ้านะครับกดเข้าไปเลยจากนั้นเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าเว็บโฆษณานะครับก็รอเวลาด้านบนตรงนี้หมดนะครับถ้าเวลาหมดแล้วเนี่ยให้เราทำการนะครับกดแก้ captcha นะครับเพื่อที่จะรับในส่วนคะแนนเนาะโอเคกดรูปภาพกลับหัวลงด้านล่างนะครับแล้วก็กดตรวจสอบนะเสร็จเรียบร้อยนะครับผมกากบาทปิดไปเลยนะครับกดตกลงนะครับนี่คือการคลิกเว็บไซต์โฆษณาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเป็นลิงก์สั้นนะครับตรงรูปลิงก์นะครับตรงนี้จะเป็นการแก้ short link นะครับทั้งหมดนะครับอยู่ที่สี่สิบลิงก์ สามพันห้าร้อย คะแนนนะครับบวกค่าประสบการณ์อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ พี นะครับก็วิธีการทำกดเยี่ยมชมลิงก์ในกรอบสีฟ้าได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็รอโฆษณาสักครู่นะรอมันขึ้นหน้าเว็บนะครับตรงนี้มีการแก้ captcha นะโดยการกดต่อไปตรงนี้นะครับเราแก้ captcha ก่อนนะนี่ครับกดเลยพอมันขึ้นติ๊กถูกแล้วนะครับเราก็เลื่อนนะครับเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับเพื่อที่จะกดต่อไปนะครับผมหาข้อความที่มันสามารถกดต่อได้นะอ่าตรงนี้นะครับผมก็มีในส่วนของ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ดำเนินการต่อเนาะกดเข้าไปโฆษณามันค่อนข้างเยอะนิดนึงนะทุกคนถ้าทำในมือถือเนี่ยค่อยๆกดไปนะครับอ่าตรงนี้นะครับมันบอกว่าเลื่อนลงหลังจากตัวจับเวลาสิ้นสุดนะครับขั้นตอนที่สองเนาะแล้วก็รอดูนะครับนี่ครับมีเวลานับถอยหลังนะครับโอเคเวลาหมดแล้วนะครับเราก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับเพื่อที่จะหาปุ่มที่จะกดดำเนินการต่อไปนะครับหรือว่าขั้นตอนต่อไปนั่นเองนี่ครับมีตรงนี้กดเลยอ่าโอเคนะครับพอมันเด้งเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เราดูต่อไปนะครับทำเครื่องหมายที่ช่องแก้ captcha ด้านล่างเพื่อดำเนินการต่อเนาะนี่ครับกดแก้ captcha นะครับมันจะเด้งไปหน้าเว็บโฆษณาอื่นก็ให้เราปิดโฆษณาแล้วก็กลับมาที่หน้าแรกนะครับกลับมาตรงหน้าเดิมนะครับผมพอเราแก้ captcha แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีปุ่มให้เรากดหรือเปล่านะครับโอเคปุ่มอยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะกดต่อไปเลยอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สี่นะครับก็คือทำให้ครบตามขั้นตอนเนาะถ้าครบแล้วน่าจะได้นะครับรอเวลาเหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับพอเวลาหมดแล้วนะครับเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเพื่อที่จะหาปุ่มกดดำเนินการต่อนะครับนี่ครับเหมือนเดิมเลยอยู่ด้านล่างนะอ่าโอเคนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วในการแก้ short link นะครับมันก็จะขึ้น คะแนนให้เราแบบนี้นะครับก็ทำหลายรอบอยู่นะในส่วนของการแก้ short link ทำแบบเดิมไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้รับคะแนนนะกดตกลงนะครับก็ค่อนข้างยากนะครับถ้าเราทำในมือถือนะเพราะว่ามันจะกดปิดโฆษณาค่อนข้างยากนะก็ให้เราทำไปเรื่อยๆเนาะอันนี้ทำได้ทุกวันนะครับต่อไปเมนูการขุดนะครับการขุดตรงนี้เป็นการขุดฟรีนะครับไม่ต้องเปิดคอมไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับการขุดก็แค่กดเริ่มขุดได้เลยนะครับผมนี่ครับมันก็จะขุดให้เราเนาะเมื่อเราขุดครบ หนึ่งพัน เหรียญนะครับมันก็สามารถโอนย้ายมาที่ยอดแผงควบคุมได้นะครับอันนี้เราก็กดขุดแล้วเราก็ปิดไปเลยนะครับแล้วเราก็ไปเล่นอย่างอื่นครับผมประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานนะครับไม่ยากนะลองทำดูได้นะครับถอนเงินได้อยู่นะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับเมื่อกี้เนี่ยผมใช้คะแนนถอนไปทั้งหมดแล้วนะครับผมทำแป๊บเดียวผมได้มาที่สองร้อยยี่สิบสองคะแนนแล้วนะครับหาอีกแค่เจ็ดร้อยกว่าคะแนนก็ถอนได้แล้วนะเพราะว่าขั้นต่ำถอนที่ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน คะแนนโอเคนะครับผมถ้าใครชอบการหาเหรียญคริปโตฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ